สวัสดีค่ะ แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะ ดิฉันกิรีหฤทัยชัยเสนาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรกันนะคะ ก็คือตัวคามิเฟกนะคะ ยุคนี้เป็นยุคเข้าสู่ผู้สูงอายุมีปัญหาปวดข้อ ข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะคะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเรารู้จักกับสมุนไพรตัวคามิเฟกค่ะ แล้วคามิเฟกจะช่วยผู้สูงอายุได้อย่างไรนะคะมารับฟังข้อมูลดีๆนะคะ จากท่านเคดีกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านเคดีคุณารัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคามิเฟกจะช่วยผู้ที่มีปัญหาข้อเสื่อมเข่าเสื่อมได้อย่างไรบ้างนะคะ
คามิเฟกนะคะ อันนี้เลย เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ขอเท้าความนิดนึงนะคะ ดิฉัน เป็นคนที่ ทำงาน และเราทำแต่งานลืมดูแลตัวเอง แต่พอวันหนึ่งนะคะ รู้สึกว่า เราปวดที่เข่านะคะ ปวดข้อเข่า ยืดมันรู้สึกว่ามันฝืดมันเจ็บ ก็เลยหันมาดูแลตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ก หรือที่เรารู้จักในนามโสมเกาหลีตังจับตาแดงสีฟันคู่ ซึ่งอยู่คู่คนไทยมาถึง 60 ปี เมื่อบริษัทนี้ผลิตคามิเฟก ในการที่ดูแลข้อเข่า ดูแลกระดูก ดิฉันก็เลยมั่นใจ เมื่อได้ทานคามิเฟกนะคะ กล่องนี้นะคะ แค่กล่องแรกเรารู้เลยว่า ข้อเข่าของเราจากที่เคยปวด นั่งย่อข้อลั่น หรือว่าจะลุกจะนั่งมันก็เจ็บ มันดีขึ้น บางครั้งมันปวดแล้วเราก็มีตะคริวด้วย แต่ตอนนี้อาการเหล่านั้นหายไปเลย เพราะในคามิเฟกกล่องนี้ มีกระดูกอ่อนปลาฉลาม แล้วก็มี คอลลาเจน type 2 มีวิตามิน D3 แล้วยังมีสารสกัดจากขมิ้นชัน ซึ่งใน โดยทั่วไป ส่วนมากจะมีไม่ครบตามนี้นะคะ มี คอลลาเจน type 2 ก็จะไม่มีวิตามิน D3 หรือมีกระดูกอ่อนปลาฉลามก็จะไม่มี วิตามินดีไม่มีสารสกัดขมิ้นชัน แต่ในกล่องนี้มันมีสิ่งที่ดูแลเกี่ยวกับกระดูก ดูแลกับเกี่ยวกับข้อเข่าทำให้เพิ่มน้ำในข้อเข่าในกระดูก เพิ่มคอลลาเจน แล้วทำให้ไขข้อของเรา ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ในหนึ่งกล่อง มี 30 เม็ด ราคา 1,900 บาท ในการดูแลตัวเองก่อนอาหารเช้า 1 เม็ดนะคะ เท่ากับเราดูแลตัวเองวันละ60 บาท ดีมากๆ และ ในการถ้าเรามี อาการของ ข้อเข่าอักเสบแล้วต้องไปผ่าตัด เราจะต้องค่าใช้จ่ายที่คุณแม่ของคุณอารักษ์ตอนนั้นยังไม่มีคามิเฟกหมอบอกว่าผ่าตัดข้อเข่านะคะ ข้างละ400,000 สองข้าง800,000แต่อันนี้กล่องแค่1,000 กว่าบาทในการดูแลตัวเราเองดูแลข้อเข่า ดูแลฟื้นฟูและคนที่มีปัญหาปวดหลังปวดบ่าปวดเข่า ปวดกระดูกและก็ร้าวไปถึงขานะคะตรงนี้ช่วยได้เลยค่ะ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นและยังมีอย.นะคะอย.ปลอดภัยไม่มีสเตียรอยด์เพราะฉะนั้น เป็นเหตุผลที่เราดูแล ตัวเองก่อนการรักษาง่ายที่สุดและประหยัดที่สุดค่ะขอเสนอนะคะถ้าท่านใดมีปัญหานั่งย่อข้อลั่นปวดขาปวดไหล่ปวดเข่าหรืออะไรเกี่ยวกับกระดูกกล่องนี้เลยค่ะคามิเฟกค่ะ
ค่ะนี่นะคะคือท่านประทับใจนะคะเกี่ยวกับตัวคามิเฟกนะคะ ปวดข้อปวดเข่าข้อลั่นท่านทานแล้วสุขภาพดีขึ้นและท่านก็ยังมีความสามารถและประสบการณ์ตรงจากท่านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆเกี่ยวกับตัวคามิเฟกนะคะที่ท่านได้ทานแล้วสุขภาพดีขึ้นนะคะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยต้นตำรับราชันแห่งสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับสวัสดีค่ะ
สวัสดี